ประเด็นหลักๆเนี่ยก็คงเป็นประเด็นเดียวเลยนั่นก็คือความคิดความอ่านความต่างของแฟนคลับของศิลปินสองฝั่งต่างคนเนี่ยต่างมีรสนิยมการเสพความบันเทิงที่ต่างกันมันก็นำพาไปสู่วิธีการแสดงออกที่ต่างกันส่วนตัวเนี่ยมันก็คือความรักทั้งคู่แต่ทีนี้เนี่ยบางครั้งเนี่ยความรักก็บางทีก็ไม่อยากให้ผู้ชายที่ตัวเองรักเนี่ยไปอยู่กับผู้หญิงคนอื่นอันนี้มันก็มีเคมีแบบนั้นเนาะมีความรู้สึกแบบนั้นในขณะเดียวกันพออยู่ด้วยกันกลายเป็นคู่จิ้นบิ๊กเบสก็ไม่อยากเห็นคู่ของศิลปินตัวเองไปจิ้นอยู่กับบ้านอื่นมันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่ต่างจิตต่างใจกลายเป็นสงครามจากจุดเล็กๆกลายเป็นไฟลามทุ่ง
จริงๆแล้วเราไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลยสักครั้งหนึ่งเนาะเราทำงานร่วมกันด้วยความเข้าใจตลอด แต่เนื่องด้วยว่ามันดราม่าหนักมาก ซึ่ง FC สองฝั่งคนละสไตล์พอมาเจอกันแล้วมันอาจจะมีการแบบความคิดเห็นที่มันแตกต่าง คิดไปเองคิดเองเออเองต่างๆ นานา เราก็ไม่กล้าว่าใครผิดเนาะคนเรามันหนึ่งอินมากรักมากเชียร์มาก แต่มันอาจจะไม่ตามใจในสิ่งที่เขาต้องการ มันก็อาจจะมีความคิดที่มันโกรธ ใกล้ใครก็ไม่ได้เนี่ย เราเลยมองว่าในอนาคตถ้าเราเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยอ่ะผมจะใกล้ใครไม่ได้เลยเบสใกล้เขาก็จะมีการแบบคอมเมนต์ลบๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราอยากให้มันแบบว่าผมทำงานใครก็ได้ แล้วก็เบสทำงานใครก็ได้ แล้วเราเจอกันได้ตลอด
ความต่างเรื่องของรสนิยมซึ่งอันนี้พี่ว่าย้ำนะไม่มีใครถูกใครผิดแต่มันเป็นประเด็นที่ต่างฝ่ายต่างคิดในมุมที่ต่างกันเพราะว่าวัฒนธรรมมันต่างกันจุดยืนมันต่างกันรูปแบบของการเสนอความบันเทิงมันต่างกันมันก็เลยนำพาไปสู่เรื่องความคิดที่มันต่างกันแล้วก็กลายเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ